มาคลิปที่แล้วติดเล่นไปหน่อย คลิปนี้ผมจริงจังนะครับ ผมผมซีเรียสนะครับ คลิปนี้ผมจริงจังนะครับ ผมมาเพื่อทำลายสถิตินะครับ ไม่ติดตลกนะครับ คลิปนี้ไม่ติดตลกนะครับ มาทำลายสถิติอันเก่าให้ได้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ คลิปนี้ไม่ติดตลกแล้วนะครับ ผมพูดจริงนะ ผมจริงจังนะคลิปนี้ พยายามจะไม่เหินมากนะ คลิปที่แล้วแม่งเหินอย่างเดียวเลย ไปแล้ว อันไหนที่ผมพยายามเหินได้ผมก็เหินนะ อันไหนที่ไม่เหินผมก็ไม่เหินนะครับ เดี๋ยวแม่งเลยน้ำมันนะ จบเลย ค่อยๆไป ค่อยๆไป คลิปนี้ คลิปนี้ safe safe นะครับ คลิปนี้ safe safe ค่อยๆ นิ่งๆ แบบใช้สมาธินะ คือแบบใจเย็นๆกับมันนะครับ ไม่ ไม่ใจร้อนนะ การใจร้อนเนี่ยมันทำให้เรา เออแบบหัวร้อนตามมาได้นะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับ คลิปนี้นะ คลิปนี้มา soft ๆแล้วกัน คลิปนี้ soft ๆนะ คลิปนี้ soft ๆแล้วกันนะครับ มันใช่เหรอวะ <laughs> มา โอ้โห เหินอีกแล้ว มา อันไหนเหินได้ผมก็เหินนะ อันไหน อันไหนที่แบบมันเสี่ยงๆผมก็ไม่เหินนะครับ นะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพลาดได้นะครับ โอ้โห ไหลลงมา แล้วผมก็พยายามจะไม่ให้เหินข้ามน้ำมันนะ ถ้าเหินข้ามน้ำมันเนี่ยน้ำมันหมดจบเลย โห แล้วก็ไปสักทีหนึ่งเฮ้ย โหเนี่ยแม่งจะตีลังกาอย่างเดียวเลย what the f มา น้ำมัน น้ำมัน อ้า น้ำมันอยู่ข้างหน้า ไอ้เวนเอ้ย น้ำมัน โอ้โห เมื่อกี้น้ำมันอยู่แค่ข้างหน้าเองนิดเดียวจริงๆ โอ้โห ไปไม่ถึงว่ะ มา ตอนนี้ผมรีบๆแล้วกัน น้ำมันเหลือครึ่งนี่ผมรอเก็บน้ำมันเลยนะ ถ้าหลอดน้ำมันผมเหลือครึ่งเนี่ย ผมรอเก็บน้ำมันเลย พอแล้ว พอแล้ว ไม่เหินแล้ว ไม่เหินแล้ว น้ำมันจะหมดละ แม่งก็เหินจังเลย น้ำมัน น้ำมัน เออ สวย ให้ใจเย็น ใจเย็นวัยรุ่น วัยรุ่นเหิน มา มันก็สนุกดีนะ มาเล่นด่านเหินๆอย่างเงี้ย หมุนอย่างเดียวเลย ลอยอย่างเดียวเลย ไปแล้วผมกดน็อตเลยละกันในตัด มา รอน้ำมันก่อน น้ำมันอยู่แถวนี้ไหมเอ่ย นี่เลยแหละ ตรงนี้แหละที่กูไปไม่ถึงฝั่งฝัน ไอ้เวรเอ้ย เฮ้ย แล้วไม่ข้ามไปเหรอเฮ้ย ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ เออ นี่เราต้องค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องรีบร้อน มา ตรงนี้ยังสูง แต่ตรงนี้ เฮ้ย กูพอ พอ พอเลิก เลิก ไม่เล่นละเลิก